สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีทาวน์เฮาส์รีโนเวทสวยๆนำเสนอหนึ่งหลังนะครับหลังนี้โครงการหมู่บ้านนี้นะครับอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเลยนะครับอยู่เส้นถนนฉลองกรุงซอย 24 นะครับนี่หลังนี้ไปชมกันเลยครับ นี่เป็นถนนหน้าตัวบ้านนะครับคอนกรีตกว้างๆเลยหลังนี้เข้าจากถนนหลักนะครับถนนฉลองกรุงเข้ามาซอยฉลองกรุง 24 นะครับเข้าซอยมาประมาณสัก 1 กิโลนะครับ โครงการนี้อยู่เยื้องๆกับนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเลยนะครับนี่ก็ฟังก์ชันบ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับเนื้อที่ 20 ตารางวารีโนเวทให้แล้วสวยๆนะครับก็ไปนิคมใกล้นิดเดียวครับประมาณสักกิโลครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันด้านหน้าต่อเติมหลังคาที่จอดรถให้แล้วนะครับพื้นปูกระเบื้องสวยๆเลยจอดรถในบ้านได้1คันนะครับประตูหน้าต่างเปลี่ยนเป็นบานสไลด์กระจกทั้งหลังแล้วนะครับทั้งชั้นบนชั้นล่างเลย ด้านซ้ายด้านขวานะครับกำแพงรั้วมีตีระแนงเพิ่มนะครับชนกับ หลังคาเลยก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับปั๊มน้ำแทงน้ำติดตั้งให้แล้วนะครับนี่ของใหม่ทั้งชุดเลย หมู่บ้านวนารมย์นะครับฉลองกรุง 24 นั่นเองนะครับหน้าปากซอยก็มีเซเว่นนะครับ นี่เลยนะครับใกล้อะไรอีกใกล้สนามบินสุวรรณภูมิใกล้พระจอมเกล้า ลาดกระบังนะครับตลาดหัวตะเข้ นี่เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับอันนี้เป็นประตูทางเข้าหลักนะครับเป็นบานสไลด์ เปิดได้2ฝั่งนะครับสไลด์เปิดได้กว้างๆเลย นี่เลยนะครับโถงชั้นล่างหลังนี้แถมเฟอร์ด้วยนะครับเฟอร์นิเจอร์ของใหม่ทุกชิ้นนะครับของใหม่ทุกชิ้น แถมให้นะครับฝั่งนี้มีชั้นวางทีวีตู้โชว์นะครับ1ชุดใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้โซฟาชุดสวยๆโรๆชุดใหญ่ๆชุดนี้ก็แถมนะครับของใหม่แกะกล่องนะครับพื้นชั้นล่างนะครับก็ปูใหม่ทั้งชั้นนะครับเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่60 x 60 เซนนะครับถัดไปด้านโน้นมีโต๊ะทานข้าว4ที่นั่งนะครับแถมให้นะครับฝ้าฉับเรียบเลยระดับซ่อนไฟไว้ให้สวยหรูแบบนี้เลยนะครับนี่ ก็สวยๆทำเลดี เดินทางเข้าออกสะดวกนะครับท่านใดที่ทำงานในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะครับหลังนี้ใกล้มากใกล้มากนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้เลยนะครับเวลาทำงานนะครับ นี่เลยอ่ะโอเคเดินต่อไปอีกนิดนึงตรงนี้ก็จะมี built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้ให้นะครับของโครงสร้างเป็น คอนกรีตนะครับแผ่น top สีดำแถมซิงค์สแตนเลส1หลุมนะครับแล้วก็เครื่องดูดควันติดตั้งไว้ให้แล้วนะครับ หลังนี้มีห้องนอนชั้นล่างนะครับมีห้องนอนอยู่ตรงนี้ก็เป็นส่วนของการต่อเติมหลังคาด้านหลังนะครับก็ทำเป็นห้องนอน นี่ห้องนอนที่1นะครับมีหน้าต่าง2ชุดผ้าม่านแถมให้แล้วนะครับของใหม่ ทั้งชุดเหมือนกันนะครับผ้าม่านนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับ โอเค ถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับห้องน้ำก็ถือว่าใหญ่นะห้องน้ำมี2ห้องชั้นล่าง1ห้องชั้นบน1ห้องนะครับปรับปรุงให้สวยๆเลยปูผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับนี่ปรับปรุงให้สวยๆเลย โอเคเดี๋ยวเราเดิน ย้อนกลับไปดูโถงชั้นล่างนะครับมุมจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านก็กว้างๆโล่งๆหรูๆแบบนี้เลยนะครับนี่ หมู่บ้านวนารมนะครับ ฉลองกรุง 24เดี๋ยวเราตามผมไปชมชั้น2กันต่อได้เลยบันไดเป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับพื้นปูกระเบื้องไว้ให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ หน้าบ้านหลังนี้หันทิศเหนือนะครับ โอเคขึ้นบันไดมาเดินตรงก็จะเป็นห้อง master bedroom ของหลังนี้นะครับกว้างเต็มพื้นที่ด้านหน้าของตัวบ้านหลังนี้เลยนะครับหน้าบ้านหลังนี้หันทิศเหนือนะครับทิศเหนือ ฝ้าชั้นบนก็ฉาบเรียบนี่ห้องนี้ทำฝ้าเล่นระดับไว้ให้ด้วยนะครับ ผ้าม่านแถมให้แล้วทั้งหลังนะครับของใหม่ทั้งชุดนะครับผ้าม่านนะครับประตูหน้าต่างก็เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนบานกระจกหมดแล้วนะครับพื้นชั้นบนก็ปูใหม่ทั้งชั้นเช่นกันนะครับสีเดียวลายเดียวกับชั้นล่างเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่60 คูณ 60 เซนนะครับนี่ เลยนะครับตรงนี้ส่วนตรงนี้นะครับก็ เดิมเนี่ยเป็นระเบียงนะครับก็ทุบแล้วก็ขยายพื้นที่ใช้ซอยออกไปด้านหน้านะครับแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเรา หันหลังกลับมาเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะครับ นี่ก็จะเป็นมุม ห้องนอนใหญ่นะครับจากภายในออกมาประตูทางเข้านะครับ โอเค ออกจากห้องนอนใหญ่ดูโถงบันไดกันนิดนึงนะครับนี่จะเป็นโถงบันไดชั้น2นะครับ โถงบันไดชั้น2ต่อกันด้วยห้องน้ำชั้นบนนะครับห้องน้ำชั้นบนห้องใหญ่มากนะครับ นี่เลยนะครับก็ปรับปรุงให้สวยๆเช่นกันนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ ใหญ่มากห้องน้ำใหญ่กว่า ห้องข้างล่างเยอะเลยนะครับ ออกจากห้องน้ำไปต่อกันด้วยห้องนอนที่3นะครับห้องนี้จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับก็ ห้องนี้ก็ไม่เล็กนะลงเตียง5ฟุตได้นะครับ5ฟุต6ฟุตก็ยังได้อยู่นะครับ เตียง6ฟุตตู้เสื้อผ้าสัก5ฟุตได้อยู่นะครับฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับเช่นกันนะครับห้องนี้นะครับ นี่ผ้าม่านแถมให้แล้วทั้งหลังนะครับห้องนี้ก็มีนะผ้าม่าน เปิดประตูด้านหลังมี terrace ด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดู ออกไปดู terrace ด้านหลังกันหน่อยนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนั่งรับลมได้เช้าๆเย็นๆนะครับหรือจะตากผ้าก็ได้นะครับแสงแดดส่องถึงนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้เป็นวิวด้านหลังนะวิวด้านหลัง ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อทาวน์เฮาส์ละแวกนี้นะครับ แถวนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง แถวเส้นฉลองกรุง แถวถนนเจ้าคุณทหารนะครับ ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้นะครับ หมู่บ้านวนารมย์ ฉลองกรุง 24 นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับทาวน์เฮาส์ renovate สวยๆหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับ ผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย